เปิดร้านหน้าบ้านของตัวเองเนี่ยต้องเตรียมอุปกรณ์ชงอะไรบ้างนะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่นะครับ มาดูกันเลยครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับ ที่ผมอยากจะให้ความสำคัญมากเลยนะครับ และเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีนะครับ นั่นก็คือแก้วชงกาแฟนะครับ แก้วชงกาแฟเนี่ยก็จะมีราคาตั้งแต่ถูกนะครับไปจนถึงแพงเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆวิธีการเลือกเนี่ยอย่าเลือกใช้เป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่าพลาสติกเนี่ยจะทนความร้อนสูงไม่ได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเราควรที่จะลงทุนกับมันนะครับ เพราะว่าเราได้ใช้เป็นประจำนะครับ และตัวที่ผมใช้อยู่อันนี้นะครับก็จะเป็นของ iMix นะครับ ราคาเนี่ยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ละร้านเนี่ยก็จะราคาไม่เท่ากันนะครับ ไม่มีเกิน หนึ่งร้อย แน่นอนนะครับของ iMix นะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เลือกใช้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีความหนามากขึ้นนะครับ ราคาเนี่ยก็แพงขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งแบบปากเอียงนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบปากตรงนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาเลือกดูกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ช้อนคนนะครับ แนะนำนะครับให้เลือกใช้เป็นช้อนคนที่มีด้ามยาวนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนน้ำร้อนนะครับ ตอนเราคนแรงๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้ามยาวเนี่ยทำให้เราคนง่ายขึ้นด้วยนะ ช้อนคนอันนี้อาจจะต้องมีเยอะหน่อยนะครับ ผมจะมีประมาณ สี่ถึงห้า อันเลยนะครับ บางทีเนี่ยออเดอร์เข้าพร้อมๆกันนะครับ เราไม่สามารถที่จะล้างทันนะครับ แล้วก็ต้องมีหลายอันนะครับ ไว้ในการชงพร้อมๆกันนะครับ โดยราคานะครับก็จะอยู่อันละอันละประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทนะครับ ไปถึง สามสิบ บาทนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือที่คั้นมะนาวแบบสแตนเลสนะครับ สำหรับร้านไหนนะครับที่มีเมนูชามะนาวขายดีนะครับ แนะนำให้อันนี้เนี่ยต้องควรมีเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าการคั้นมะนาวแบบใช้ที่คั้นแบบสแตนเลสนะครับ จะทำให้น้ำมะนาวนะครับ ไม่มีความติดขมนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ใช้มือบีบอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าน้ำมะนาวของเราเนี่ยติดขมไปแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้อันนี้ดูนะ แล้วจะพบว่าน้ำมะนาวของเราไม่ติดขมอีกต่อไปนะครับ ส่วนค่าตัวอันนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ ก็ลองไปหาซื้อดูนะ ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือช้อนตักนะครับ ช้อนตักเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นแบบช้อนโต๊ะเลยนะ ควรจะมีติดร้านไว้หลายๆอันนะครับ บางอันนะครับก็ตักครีมเทียมนะครับ ตักน้ำตาลนะครับตักใบชาอีกนะครับ ไหนจะกาแฟโบราณอีกนะครับ ควรมีไว้เยอะๆเลยนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก อัน หรือใครมีแบบเยอะๆกว่านี้เลยก็ยิ่งดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องแยกกันใช้นะครับ อย่าใช้รวมกันเด็ดขาดนะ ช้อนตักอันนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็จะประมาณอันละสิบกว่าบาทนะครับ สิบสอง บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ นั่นก็คือแก้วตวงเล็กนะครับแก้วตวงเล็กแบบนี้นะครับ แนะนำให้มีไว้สัก สามถึงสี่ อันก็ได้นะครับ ใช้ตวงน้ำผึ้งนมข้นหวานนมข้นจืดนะครับ หรือว่าเป็นน้ำเชื่อมนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยซื้อแก้วตวงเล็กแบบนี้นะครับ แนะนำให้เลือกที่มีปริมาตรวัดแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ จะได้ไม่ต้องกะส่วนผสมเวลาตอนชงนะครับ อันละประมาณ ยี่สิบห้า บาทเองครับ ก็ สามถึงสี่ อันนะครับ อันต่อไปนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะครับนั่นก็คือถุงกรองนะครับถุงกรองเนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีขนาดให้เลือกเยอะมากๆเลยนะครับตั้งแต่เล็กมากไปจนถึงใหญ่มากนะครับถ้าชงเป็นแก้วต่อแก้วแบบนี้เนี่ยให้เลือกเป็นขนาดพอดีกับแก้วไปเลยจะดีที่สุดนะครับอันนึงก็จะประมาณยี่สิบบาทนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับนั่นก็คือแก้วใส่เครื่องดื่มนะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่สิบสองออนซ์สิบหกออนซ์ยี่สิบออนซ์ยี่สิบสอง สามสิบสองนะครับก็จะมีให้เลือกหลายไซส์เลยนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นแก้วสิบหกออนซ์นะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆต้องให้ความสำคัญนะครับนั่นก็คือปากแก้วนะครับจะมีตั้งแต่เก้าสิบห้ามิลนะครับหรือว่าเก้าสิบแปดมิลนะครับเพื่อนๆก็เลือกให้ตรงกันนะครับสำหรับผมนะครับผมจะใช้เป็นแก้วขนาดสิบหกออนซ์นะครับปากแก้วเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบห้ามิลนะครับแล้วก็ฝาเนี่ยจะอยู่ที่เก้าสิบห้ามิลเหมือนกันนะครับและฝานะครับก็จะมีให้เลือกแบบฝาโดมตัดนะครับหรือว่าเป็นฝาโดมแบบนี้นะครับแต่แนะนำเลยนะครับสำหรับร้านไหนนะที่จะวางแผนนะครับใส่ท็อปปิ้งนะครับในอนาคตหรือว่าร้านไหนที่มีท็อปปิ้งอยู่แล้วนะครับผมแนะนำเลยให้เลือกเป็นฝาโดมไปเลยนะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับนั่นก็คือหลอดนะครับหลอดเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เลือกเป็นหลอดที่มีซีลพลาสติกห่อแบบนี้นะครับพอจะได้ดูสะอาดแล้วก็มีอนามัยนะครับก็แพ็คหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบบาทนะครับ และอันสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของน้ำแข็งนะครับการเลือกน้ำแข็งเนี่ยสำหรับเครื่องดื่มแล้วนะครับจะมีให้เลือกสองแบบนะครับนั่นก็คือน้ำแข็งโม่นะครับหรือว่าจะเป็นน้ำแข็งหลอดเล็กแบบที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะสต็อกนะครับให้พอขายแค่ระหว่างวันก็พอนะครับส่วนวันหนึ่งเนี่ยผมก็จะสต็อกประมาณสองถุงต่อวันนะครับถุงหนึ่งก็ประมาณสามสิบห้าบาทนะครับสองถุงก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบบาทนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยอยากรู้ว่ามีอุปกรณ์ไหนอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ช่องของ Bluemocha ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ